ไม่คิดว่าไม่มีใครคงไม่รู้จัก
เรา
แรปเปอร์สาวนะครับ ตัว ชิดลิด นะครับใช่ครับ
อืม
ตอนนี้นะครับ คุณมินนี่ดานุภานะครับ หรือ MILLI นะฮะ
เออ นะ
ดังระดับโลกอยู่แล้วนะครับ ขึ้นงานโคเชล่า พาข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นไปบนเวที
เออนะครับ
ส่งซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปไกลทั่วโลกนะฮะ
ใช่นะครับแล้วก็ก่อนมาถึงตรงนี้นะครับก็ได้ไปออก ไลฟ์นะครับของ IShowSpeed ที่มาเมืองไทยเออ
ครับ
ใช่เพราะเขาไปอยู่ในสถานการณ์ค่ายยับเลยนะฮะ
ครับ IShowSpeed เนี่ยเขาไปไลฟ์สดที่สำนักงานค่ายยับเลย
เออ
ที่ค่ายยับแล้วก็ไปเจอ MILLI
เออเจอ MILLI พอดี
ล่าสุดนะครับ ทาง MILLI เนี่ยนะครับ ก็ได้ไปแข่งขันนะครับ รายการแข่งแรปนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ Show Me The Money
อืม
ที่เกาหลีใต้นี่ก็เป็นซีซั่นสิบสองแล้วนะฮะ
อ่ะ
ออกอากาศตอนแรกไปเมื่อ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะฮะ โดย MILLI นะครับนำช่วงที่ตัวเองไปแข่งนะครับ ตัดมาลงเพจ ของตัวเองนะครับ ให้ดู ซึ่งเป็นการแสดงแรปนะครับ ต่อหน้าหนึ่งในกรรมการนะครับ อย่างเจปาร์ค
อ่ะ
โดยก่อนที่จะ ก่อนที่จะแรปเนี่ยนะฮะ ซึ่งเนื้อหาการแรปก็เป็นการโปรโมทผลงานตัวเองนะครับ แล้วก็ความเป็นตัวเองว่าตัวเองคือใครมาจากไหน
เออ แนะนำตัวแนะนำตัวเพราะคนเกาหลี
ออกแนวแนะนำตัว
คนเกาหลีเขาเป๋ไม่รู้จักอยู่แล้วแหละต้องแนะนำให้คนทั้งโลกเขารู้จักกันด้วยเผื่อเขาไม่รู้จักไง
ครับผม ซึ่งอันนี้เป็นแรปแบบใส่ลาม
อ่า
ลามแล้วแบบใส่ทำนองด้วยนะครับ
ครับ
ลองไปลองไปฟังกันได้นะ
เออไปฟังดู
มีช่วงหนึ่งนะครับก่อนที่ MILLI เนี่ยจะแรปสดให้ดูเนี่ยนะฮะ เจปาร์คนะครับ ก็เข้ามาถามว่าทำไมถึงว่าออกรายการ
อืม
นะครับ ซึ่ง นางก็ตอบว่าอยากท้าทายตัวเอง อยากพัฒนาความสามารถไปเรื่อยๆ และที่สำคัญหนูไม่มีเพื่อน
เออ
เจปาร์คบอกไม่มีเพื่อน คุณไม่มีเพื่อน คุณเพื่อนเยอะแยะ ผมไงเพื่อนคุณ คุณ MILLI ก็บอก แต่เอาแต่คุณมาเป็นกรรมการไง
เออ
ซึ่งอ่าคุณเจปาร์คหลังจาก After Effect หลังจากนั้นเขาก็แบบทำหน้าทำตาแบบเออจริงว่ะ
เออ อ่ะแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยคุณมาเกาหลีแล้วนะอ่ะพร้อมเมื่อไหร่ก็เริ่มได้เลยครับ
ทำให้รู้ว่าอย่าง อ่าเธอได้ของจริงนะ เส้นสายไม่ต้อง รู้จักใครก็ช่างแต่แข่งเป็นแข่ง
เออแข่งไว้
นี่คือจุดที่ผมชอบมาก
จริง
แข่งเป็นแข่งเวที ไม่ไม่ว่าจะจะไปซีกับใครอะ
อืม
ไม่ว่าใครจะซีก็ตาม
เออตู้อ่ะ
ไปอยู่บนเวทีแข่งอ่ะ
เออ
ก็ต้องจริงจัง ซึ่ง MILLI กับการแข่งขันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี
อืม
นะอันนี้ผมชอบมากเลยนะฮะก็ส่งกำลังใจให้เธอได้นะครับ
นะ
Show Me The Money ซีซั่นสิบสองที่เกาหลีใต้นะครับ
นี่นะครับดูได้ทุกวันพฤหัสนะปล่อยตอนใหม่ทุกวันพฤหัส ก็คือฉายทางทีวี Mnet ก่อนแล้วค่อยมาลงที่แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะฮะเอ๊ะเหมือนจะลงพร้อมกันอีกนะฮะคุณคุณอยู่ นะก็สามารถดูได้นะครับที่แอป Mnet Plus นะฮะ ประเทศไทยนะย้ำว่าประเทศไทยเพราะคนทั้งโลกก็ได้ดูอย่างนี้เหมือนกันฮะ Mnet Plus นี่แล้วก็เข้าไปที่นี่มีมีแท็บที่อยู่ Show Me The Money สิบสองนะฮะอาจจะสว่างไปนิดนึง คุณก็จะได้เห็นนะฮะว่าเออรายการเป็นยังไงนะฮะ นะแล้วทำเขาเขาตัดไฮไลท์มาทุกคนแล้วฮะ ไม่ตัดคนเดียวผมไม่เห็น
อืม
MILLI เลยฮะอยู่ไหนเนี่ย
ก็ ไม่เป็นไรฮะถ้าถ้าไม่เห็น MILLI MILLI เอาลงเพจตัวเองไปแล้วนะฮะ
ถูกต้องนะครับไปดูเพจ MILLI ได้แต่ถ้าอยากดูตอนเต็มใช่ไหมอ่า ถ้าอยากดูตอนเต็มก็ดูได้เลยนะครับว่าเป็นยังไง เออนะเอ้า มาส่งกำลังใจให้หนู MILLI ด้วย
ครับผม